ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เรียกได้ว่าวันนี้เราก็ต้องเปิดเพลงกล่อมใจคนผู้ฟังของเราไปเนี่ยไหมพี่กวง
ครับผม
บางคนเจอรถติดนะคะคุณผู้ฟังถึงขั้นบอกว่า ซอยสมคิดอ่ะหนีไปไม่ต้องมาที่ข้างชิดลมอ่ะรถติดไม่ขยับตั้งแต่บ่าย 2อ่ะ
อือฮึ
คือแล้วเราเข้าไปดูในของสพ 91คือเขาก็จะให้ดูนะคะว่าหน้าห้างบางห้างเนี่ยมันก็จะมีรถเนี่ยเขาบอกว่าฟ้องด้วยภาพตรงอันนี้เดอะมอลล์บางแค
ครับ อืม อือ ๆ
จะมีรถแท็กซี่จอดแช่รอผู้โดยสาร
อืม
รถเมล์เข้าป้ายไม่ได้ แล้วก็จะไม่เห็นเจ้าหน้าที่
อืม
อันนี้ก็จะต้องขอโอกาสบอกตามที่อ่านตามแล้วมันก็ทำให้รถติดถูกไหมคะเพราะเลนมันจะถูกกิน
ถูกครับ อืม
ถูกไหม
ถูก
สมมติรถวิ่งเลนที่2จากฝั่งซ้ายมันควรจะเป็นรถยนต์และเพราะซ้ายสุดควรจะเป็นรถเมล์แต่รถเมล์เข้าเลนของตัวเองไม่ได้รถเมล์ก็กระเถิบมาเลนที่2
อืม ใช่ ใช่ครับ อืม
ประชาชนที่ขับรถธรรมดาก็
ก็จะเหลือเลนเดียวอืมอืม
อะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็คุยกันว่ามันไม่ใช่แค่ห้างตรงนี้นะห้างใหญ่อ่ะ
แทบทุกห้าง
แถวเขาเรียกอะไรนะราชดำริใช่ไหม
อืมใช่
ละแวกนั้นน่ะ
อืม
ท้อกันไปหมด
จริง
เขาปทุมวันก็ท้อกันไปหมด
บางทีจอด 2 เลนเลยครับ
แล้วบ่นไม่ได้
อืม
อะไรที่ทำให้เราบ่นไม่ได้
เหมือนมีการดุว่าคนทำมาหากินนะ ผมเคยเจอคำนี้ พี่อ้อมเคยเจอไหม?
เจอทุกคำ
อืม
บางทีเจอคำหยาบ
อืม
คืออะไรวะ คือก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะให้กวดขันแล้วก็เชื่อว่าตำรวจพี่ตำรวจจราจรหลายคนก็พยายามทำหน้าที่อยู่แต่ไม่รู้มันไปติดขัดตรงไหนที่ทำให้หน้าที่ของพี่เขาทำได้ไม่ถึงที่สุดปะ
ใช่ อืม อืม ใช่ครับ
มันเหมือนติดอ่ะมันเหมือนติดมันเหมือนมียันกันอะไรไม่รู้ว่าติดไปไม่สุดอ่ะ
ใช่ อืม อืม
คือจะจับแล้วมันเหมือนเห็นยันอ่ะมันไปไม่ได้
อืม ใช่
มันเลยโดนยันผลักออกมาพี่น้องประชาชนก็รับกรรมกันไปอ่ะเอาจริงแล้วเราอยากให้พี่น้องประชาชนใช้รถสาธารณะ
อืม
จะได้ลดปัญหาการจราจร
ใช่ครับ
แต่การจราจรไม่เอื้อให้เราใช้เลยไปกินอาหารแมวดีกว่า
จริง ครับ
ดีไหมนี่คือทางออกไปพี่กวง
ถูกต้อง
คุณผู้ฟังมันคือทางออกเราคิดอะไรไม่ออกเราก็กินอาหารแมวกับรอหาหวย
อืม
คุณผู้ฟังบอกว่าไงรู้ไหม รอตัวเองไม่มีเลขตัวเองไม่มีเลขก็รอคุณผู้ฟังท่านอื่นด้วยนะคะบางคนก็บอกว่าเพิ่งเคยขับรถเข้ากรุงเทพตื่นเต้น เข้าในวันศุกร์ด้วยยินดีต้อนรับจริงๆคุณผู้ฟังอยู่ตรงไหนอะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าคุณผู้ฟังจะถึงไหนกี่โมงเข้ากรุงเทพวันศุกร์พี่กวาง
ครับ
คุณว่าติดไหม
ติดแน่ ๆ เย็นวันศุกร์
จะ วันศุกร์เย็นน่ะขอให้คุณถึงที่หมายนะคุณผู้ฟังบอกว่าไม่มีเลขเด็ดซื้อแต่เลขรถงวดที่แล้วถูกเพราะลูกเขียนเลขป้ายทะเบียนรถไปให้
อืม
แม่คุณผู้ฟังบอกฝันถึงแฟนเก่าพี่ไป32กับ86เลย เอาตักกะอะไรมาอีกแล้ววะเนี่ย
<laughs>
คือบางทีอ่ะบางทีก็ไปไม่ถึง
พูดยากนะ
บางทีเราก็ไปไม่ถึงความเชื่อนี้นี่อ้อมแช่ให้อยู่นะคะ
เป็นศาสตร์ลึกลับ
อ้อมแช่ให้อยู่อ้อมแช่น้ำเปล่าให้อยู่แบบไม่จุดธูปนะไม่จุดไฟใช่ไหม เดี๋ยวแช่อยู่แต่ตอนนี้บอกแล้วว่าคิดอะไรไม่ออกบอกอาหารแมวค่ะคุณผู้ฟังไม่ถูกใจคนรู้ใจแมวกับอาหารเปียกคานิว่า ไม่แน่นะคะข้างซองคานิว่าจะมีเลขบางเลข สูตร Skin and Coat เนื้อปลาทูน่าเน้นๆพิเศษมีคอลลาเจนบอลที่อุดมไปด้วยไบโอตินวิตามินซีและวิตามินอีที่ช่วยบำรุงผิวหนังและเส้นขนให้สวยเงางามแข็งแรงโดยเฉพาะสูตรของคานิว่า ซึ่งมันเป็นสูตรเฉพาะของเขานะซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด4สูตรความอร่อยสูตรหน้าปลาแซลมอนและเนื้อปลาคอด โอ้ยน้ำลายเอื้ออีกแล้ว อ่านอาหารแมวยังน้ำลายเอื้อกับเป็นคนที่แบบ sensitive มากสูตรหน้าหอยเชลล์และเนื้อกุ้งสูตรหน้าปลา5ชนิด5ชนิดที่ว่าคือปลาทูน่าปลาแซลมอนปลากระพงปลาทรายแดงและปลาข้าวสาร กินดีกว่าเราอีกสูตรหน้าปูซึ่งทั้งหมดที่พูดมากับคุณผู้ฟัง non GMO ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่ไม่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมลดสารก่อภูมิแพ้ในอาหารโอเมก้า3และ6ช่วยบำรุงเส้นขนและผิวหนังไม่มีส่วนผสมของข้าวโพดและกลูเตนไม่เติมเกลือสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านเพชรช็อปชั้นนำทั่วประเทศหรือช่องทางออนไลน์ทาง Shopee Lazada และอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวและรายการของรางวัลเกมเดือนสิงหานะคะก็คือ อาหารเปียกคานิว่าสูตร Skin and Coat เนื้อปลาทูน่าเน้นๆพิเศษมีคอลลาเจนบอลส์ที่อุดมไปด้วยไบโอตินวิตามินซีและวิตามินอีที่ช่วยบำรุงผิวหนังและเส้นขนให้สวยเงางามแข็งแรงโดยเฉพาะนะคะซึ่งเป็นสูตรของคานิว่าอย่างที่บอกรับฟรี1กล่องคละสูตรนะคะ12ซองเขาบอกเอาไว้อย่างนั้นค่ะคุณผู้ฟัง เรากินไม่ได้จริงๆใช่ไหม
อืม
มันก็กินได้ละกวงให้อาหารแมวอ่ะ
จริงๆถ้ากินก็กินได้ครับ
กินได้ แต่เราจะกินทำไมใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็กินเป็นเพื่อนแมว
ถูก
แมวคงแบบแมวคงควรน่ะ
<chuckles>
แม่มากินของหนู
อืม
นุชอย่ามากินของเราอะไรเงี้ย
จริง
แมวหวงของไหมพี่กวง
เออ จะเรียกหวงของไหม คือถ้าเราให้ตรงหน้าเขาแล้วอะ เขาก็จะมีหวงนิดหน่อย
เขาไม่คิดว่าเราเป็นคนที่ให้ไม่แคร์
อืม ไม่แคร์
เราต้องให้
ให้แล้วต้องให้เลย
เราไม่มีสิทธิ์ทวง
ไม่มีๆ
ว่าให้แล้วนะมาเล่นหน่อย
เรามีสิทธิ์รับบทผู้ให้เท่านั้นครับ
อ๋อก็ฝึกเป็นการฝึกที่ดี
ถูกต้อง
คุณไม่ต้องฝึกเป็นผู้รับ
อืม
คุณฝึกเป็นผู้ให้
ต้อง
ก็ไม่ต้องไปวัดแล้วดิ
ไม่ต้อง
ฝึกเป็นผู้ให้ให้แมว
ครับ
และเป็นการให้ที่ไม่ต้องคาดหวังด้วยนะ
ให้ไม่มีที่สิ้นสุด
ถูกและไม่คาดหวังเป็นความรักที่ไม่มีข้อจำกัด
ครับ
เพราะคาดหวังอะไรได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยสักอย่างอ่ะคุณผู้ฟังส่งข่าววันก่อนน้องแบมลงรูปแคปชั่น7 แล้วลบแก้เป็น9หนูเลยว่าจะซื้อ9779 กันซะเลย
อืม นั่นแน่กลับไปกลับมา
ซึ่งคุณผู้ฟังอ้อมจะหยิบอันที่อ้อมแช่น้ำนะ
ครับ
ที่ขวงกับอ้อมก็ถามว่ามันยังไงวะพี่อ้อม
อืม มันดูยังไงเหรอ? อืม
คุณผู้ฟังบอกให้ดูแล้วเนี่ยมันเห็นอะไรวะแต่อ้อมมาเห็นเมื่อกี้ตอนแช่มันอ้อมเห็นเลข7
อืม อืม
อ้อมว่ามันมี5มี9 แล้วก็7พี่ขวงลองดูดิแต่มันดูยากพอมันไม่ได้จุดอ่ะคุณผู้ฟังน้ำมันขึ้นอ่ะแต่มันดูยากมาก
อืม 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 อืม
แล้วแว่นก็ไม่ได้ใส่ แต่มันเห็นเป็นอย่างนั้นไง
อืม
พี่กวงลองดูดิไม่แน่ใจ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
อย่าลืมนะคะเรานัดกันกับอังคารคลุมโปงอังคารหน้าคุยกับพี่ยมแท็กซี่ผีถ้าอ้อมลืมพูดคำว่าแท็กซี่ผีคุณผู้ฟังจะหนาวกันเลยทีเดียวเจอกันตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มกับน้ำจิ้มสุกี้สูตรน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ
อังคารคลุมโปง X.